นั่น ว่านี่เพิ่นไปแข่งเพิ่นได้ที่หนึ่ง
บ่
มาเลยยกนิ้วขึ้น
อ๋อ
จะมีอะไรให้รางวัลเพิ่นว่า
เออ
อ้ายเพิ่นสิเอาเงินให้เพิ่นจักบาทจักร้อยแล้ว
อ๋อ
แม่ว่า ไม่มีอะไรให้มีแต่ใจให้แหละ
น้องเพิ่นมาเล่นน้ำมันเสาร์อาทิตย์นี่มันหิวข้าวมันก็เมียบ่
มันบ่กินมันกินแต่ขนม กินน้ำเด้ ขนมมันเด่นซื่อๆนี่แหละบัดนี้แม่มันก็พามาหน้านี่เด้นี่กลายไป
มาแล้ว
มาแล้วกลายไปบางหัน มาสูสีกันนี่แหละเขาขี่รถใหญ่มา
อืม
ไปหน้าดง
อ๋อ
มันแค่นั้นมันขี้อายมันจักเป็นได้ใดแล้วมันบ่กล้าเนี่ยบ่มีไผเอออาและลูกข่อยนะมีแต่ผู้มุมุมิมิอยู่ เห็นบ่พีดแพมอีหยังเพิ่นก็ได้ ซื่อๆอยู่
ทศพรน้อยเจ้าก็เงยหัวขึ้นมาเบิ่งในเปียงละ
นอนอยู่วะ
<laughs> เจ้าก็ง่วงคักแท้
ง่วง ยุ่งยุ่งหลายพี่น้องยุ่งหลาย
เจ้ามาแตไสเจ้าไปไสมา
คือฮอดงัวบ่คือฮอดงัว
เจ้าอยู่บ้านไหนบอกเพิ่นแน่นี่
ซอยบ่เด้เนาะลาบ
อยู่บ้านดงสว่างตำบลนาวังอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ตับ อัน อิหยังก็
อยู่กับแม่เรือคนสวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านหนองแคนน้อยนะคะอำเภอเลิงนกทานะคะ
อิหยังก็ฮึ ใส่อีกก่อนมันจังนัว
นี่ค่ะเพิ่นใส่ผงนัวไปวังหัน
ใหญ่หัวได้แขววงเขาสิว่าโอ้ยอีนางห่านะแขววง เขาสิบ่ว่าได้
ค่ะเพิ่นกำลังตำบักทั่วสู่กินเนาะสดๆจากสวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่สวนอยู่ตีนภูนะคะ
ถ่ายงามเห็นกล่องละรออยู่
บรรยากาศแบบ งามงาม
ไปถ่ายนิ่มให้เขาเบิ่งแหน่เคยเห็นอยู่บ่พี่น้องนิ่ม โตโซดอยู่อ่อนงามมะเขือ
<laughs> เนาะ บ่โอ้
เอ้ย
ต้องตาก็บ่ไปปิดมัน
ย
ไปปิดแน่ทศพร
กิน
ไปปิดไป
ไปมันมีน้ำอยู่เด้น้ำแล้วเนาะ
เออ ไปไว้เออ
แม่นสิบ่ตอด
จักแล้วอันเขาเลือกเฮ็ดแต่เก่าแล้วก็ปิดตุดมาแล้วเด้ล่ะ
เออ ไปปิดมาเจ้า
เดี๋ยวถุงมือข่อยก็ได้
เออไป
กับถุงผ้า ท่านเจ้าบ่อยาก ถ้ามันมีน้ำยามนี้แหละเนาะ
เออ เออ มีอยู่ดอก
หวานๆน่ะ เนี่ยมันโตโซอยู่เงามาคือนั่นแหละ
นี่ค่ะพี่น้องมากิน ข้าวเที่ยงนำกันอยู่ภูเขาเนาะนี่แม่เรือกำลังตำส้มตำตำบักถั่ว
ตำถั่ว
สดๆให้กินจากสวนกับสาว
แหน่
Rissty พาเลาะค่ะมื้อนี้
เด้อ ถุงมือข่อย
นี่ค่ะ
มีตลอด
อยู่อัน เอาอยู่บ่
มื้อนี้พามาเลาะภู
อยู่ถุงผ้า
ได้ถ้วยบวง
ค่ะมาซื้องัว
ถ้วยบ้วงกันนี่เด้
ซื้องัวอยู่บ้านนาสะอาด
จะสิเอาไปใส่สิได้นี่
นี่บ่ จะไปใส่มิมนี่แหละ
อ้าว
ปิดเอาใส่จาน
ก็เอาถาดให้แต่สิเอาจานหน่อย
<laughs>
ใหญ่บ่
มันก็ซ้ำบ่ซ้ำจานปานใดดอก เจ้าเก่งแต่ทศพรอย่าว่าเด้ว่าเรียนเอออะออกมานะ ฮะ
<laughs>
ไปซ้อมเก้าคนนะหกๆนะ มองนั่นละมองอันมะเขือน่ะนะมองผู้น้อยมะเขือน่ะ เข้าไปพี่แถวที่แถวพุ่นเออนั่นละ มันโตดสอดอยู่แน่นั่นละแถวมะเขือน่ะพูดมองกลางๆพุ่น ย่างไปโลด มันหกเนาะย่ามนี่ <laughs> บ่คือย่ามนั่นเด้ แล้วย่างไป ฝากกกมาพริกมาน่ะ
เห็นละไป
ยับไปอีกทั้งหน้าพุ่น
เพิ่นกำลังสิไปเอาหั่งนิ่มค่ะพี่น้องค่ะ อันมันหลายว่าซั่นสิมากินมาเฮ็ดสู่กันกินเนาะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วซั่น
เออ อันเนี้ย นี่บ่กล้าซ้ำต้องเจ้าไปแม่
อ้าว มันสิได้กินละบาดนี่
<laughs> บ่ได้กินซ้ำ ว้าวคือได้เพิ่น
เอาไหมปิดไหม
ปิดเนี่ยได้ไปเห็นห้างแบบนี้
กันไก่เจ้อกัน เออกันไก่นั่นไป
เออ กันไกลก็บ่เข้าดอก ผ้าอีโต้ข่อยน่ะ
นี่มีดน้ำอันแม่เหือนี่ทั้งหลังนี่
นั่น บ่ผ้าน่ะผ้าขอน่ะซิดปัดโลดทศพรน่ะผ้าขอน่ะข่อยพ้นอยู่น่ะ
เออไปไว้
อยู่ถุงผ้าข่อยน่ะนั่นล่ะ ตำลายบ่ต้องข่อยบ่กินเด้อข่อย
ฮะ เออตำเท่าหน่อยๆเจ้าก็มีแต่พวกเฮา
นี่ดิเอาอันกับลาบปลากระป๋อง
อืม
สามแม่ครัวตัวลวกอยู่บ่มาม่า
บ่หรอก
ฮะ
บ่หรอก
มาม่าก็มี มาม่าอร่อยถ้าเบิ่งมันสิกล้าบ่ถ้าเบิ่ง
ค่ะบอล
เฮ็ดคือ
ค่ะเพิ่นกำลังไปเอาหั่งมิม
แต่ว่าเฮ็ดคือ
เนาะ
อะ
<laughs> อยู่ภูค่ะพี่น้องค่ะนี่บรรยากาศนี่ค่ะภู นี่ค่ะ
ท่านได้มีผู้ซ้ำกระดาอยู่ป่ายาง
สวยเด้อพี่น้องงามอยู่เด้
ป่ายาง
งามบรรยากาศ
สวนว่าอันนี้เพิ่นก็เหี่ยวๆซะมากะโคตรนะ
<laughs> ได้บ่
ได้บ่บาด
สิเปือบแล้วก็มา
ว่าเรียนโค้ง ตาลงตาตีมา
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เก่ง